สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ มีหลายคนนะครับ ขับรถผ่านไปผ่านมานะครับ สอบถามว่าจะปลูกทุเรียนนี่ จะใช้กิ่งพันธุ์แบบกิ่งข้างหรือกิ่งกระโดงดีนะครับ ก็เลยตอบไปว่าแล้วแต่คนชอบครับ ถ้าจะเอาทรงสวยเลยก็ กิ่งกระโดงนะครับ แต่ถ้าจะสวยทีหลัง กิ่งก้านใหญ่ โตเร็ว ผมว่ากิ่งข้างครับนะครับ มาดูเปรียบเทียบครับ ต้นที่เห็นคือนี้คือทุเรียนหมอนทองครับ หมอนทอง เป็นกิ่งกระโดงครับ ต้นนี้3 ปีกว่านะครับ ปลูกเดือนมิถุนาปี64นะครับ ต้นนี้ปกติแล้วนี่กิ่งข้างจะไม่ออกเลยครับ เป็นทรงกระบอกไปเลยนะครับ เป็นทรงกระบอกไปเลยนะครับ ผมก็เลยตัดยอดนะครับ ตัดยอด ดูว่าช่วงงอๆนี่ตัดยอด เป็นการกระตุ้นนะครับ กระตุ้น ตอนนี้กิ่งเริ่มขยายออกด้านข้างแล้วนะครับ เริ่มเป็นทรงเจดีย์แล้วนะครับ ไม่งั้นเป็นทรงกระบอก อันนี้กิ่งกระโดงครับ แต่ปีที่แล้วก็โทรมนะครับ ปีที่แล้วโทรมเนื่องจากว่าเจอภัยแล้งแล้วก็เชื้อราเล่นนะครับ ดูท้องฟ้าครับใสแล้วครับ แต่เมื่อวานนี้ช่วงเย็นๆฝนตกอย่างแรงเหมือนกันนะครับ หลังจากที่เขาไม่ตกมา 3-4 วัน แต่เมื่อวานฝนตกครับ ว่าจะกักโศกทุเรียนต้นใหญ่นะครับ และยังไม่ได้กักเลย ฝนมาแล้วนะครับ อันนี้กิ่งกระโดงครับ เดี๋ยวจะพาไปดูกิ่งข้างที่ปลูกในวันเดียวกันครับ ปลูกในวันนี้ก่อนนะครับ ลงแมลงก็กินบ้างเป็นธรรมดาครับ เพราะไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ กิ่งกระโดง นะครับ นี่พญากาศักครับ นี่ครับ อันนี้คือกิ่งข้างนะครับ ดูรัศมี กิ่งก้านสาขากางออกนะครับ กางออกเยอะมาก มากกว่าต้นนู้นเท่าหนึ่งนะครับ ขนาดของลำต้นก็ใหญ่กว่า นะครับ ขนาดของลำต้นใหญ่กว่า กิ่งเขาก็ โตกว่านะครับ เหมือนกันครับปีที่แล้วก็โทรมนะครับเนื่องจากว่าภัยแล้ง น้ำไม่พอนะครับ โทรมนะครับก็ทำการตัดยอด เหมือนกันครับ กิ่งก็สเปะสปะ ที่แรกนะครับ มาเป็นฉัตร มาเป็นทรงสัตว์เมื่อเข้า2 ปีครับปกติก็จะเข้าทรงสัตว์เป็นฉัตรนี่ประมาณ ปีเดียวหรือ ขึ้นที่ 1.50 เมตรเนี่ยก็จะเป็น ออกกิ่งเป็น รอบแล้วครับ แต่นี้ค่อนข้างช้านะครับ แต่กิ่งก้านสาขาดูฮะ นี่คือกิ่งข้างนะครับ มองไกลๆ ก็เหมือนกิ่งกระโดงแล้วนะครับ โตเร็วกว่าด้วยนะครับ ในความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ กิ่งก้านสาขาเขาจะใหญ่กว่า นะ ค้างมากกว่า นี่คือกิ่งข้าง หมอนทองเหมือนกันครับ หมอนทองเหมือนกัน กำลัง แตกยอดสวยเลยครับ พอฝนช่วยนะครับ เปรียบเทียบอีกต้นหนึ่งครับ ต้นนี้ หมอนทองเหมือนกันครับ อันนี้กิ่งกระโดงครับ ดู ห่างกันไม่ถึงเดือนครับ อันนี้ปลูกก่อนได้ทำไปครับอันนี้ปลูกก่อนนะครับ แล้วเข้าไปปลูกตรงนู้นนะครับ ห่างกันประมาณเดือนหนึ่ง ก็นำไปเปรียบเทียบดูครับ เรามาศึกษาดูเปรียบเทียบดูว่าจะ ปลูกแบบไหนนะครับ ใช้กิ่งพันธุ์แบบไหน แต่ผมนี่ ชอบกิ่งข้างครับ ติดง่ายโตเร็วนะครับ กิ่งก้านสาขาใหญ่ นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็กิ่งกระโดงครับ กิ่งกระโดง กิ่งกระโดง ปลูกวันเดียวกันกับต้นนี้ นะครับ อันนี้เป็นทรงกระบอก กิ่งไม่กลางนะครับ แต่ต้นนี้ไม่ได้ตัดยอดครับไม่ได้ตัดยอด เพราะที่แรกเขาก็ดูงามงามกว่าต้นนู้นนะครับ แต่ปีที่แล้วเจอเชื้อราและกับภัยแล้งนะครับ ก็ทำให้ชะงัก นะครับ ยอดกุดยอดด้วนหมด ก็พิจารณาดูครับ ว่าชอบแบบไหน ส่วนตัวผม ชอบกิ่งข้างครับ คลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีครับ